ผมก็ฝาก POPMART ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งนะครับผมก็เปิดแล้วนะครับ Grand Opening นะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็อย่าลืมมาซื้อคอลเลกชัน limited ด้วยนะครับผมข้าวเหนียวมะม่วงครับนี่
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาตัวนี้เลยน่ารักมากๆเลยครับทุกคน
อ่ะ ล่าสุดประกาศแล
ครั้บ
วเราเข้าสู่ GMMTV เนาะยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็บ้านหลังใหม่ครับผมก็บ้านหลังใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นไงบ้าง feedback เพราะว่าทุกคนฮือฮามากเลยเหมือนย้ายชั้นเฉยๆ
ก็สองชั้นครับ
ย้ายไปสองชั้น
<laughs>
อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะ
จริงเหรอครับ โอเคโอเค
ทำไมเราไม่เซอร์ไพรส์หรอ feedback เขาเซอร์ไพรส์กันไหม
ก็เซอร์ไพรส์เลยครับเอาจริงก็ดีใจดีใจครับผมเรียกว่าก็ได้อยู่ตึกแกรมมี่เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เราก็ยังได้ ทำในสิ่งที่เรารักอยู่เหมือนเดิมครับ
อุ้ยพูดอย่างนี้แสดงว่าเรื่องดนตรีเราก็ยังได้ฟังเสียงคินอยู่ด้วยหรือเปล่า
ก็มี
เรื่องเพลง
โอกาสเกิดขึ้นได้ครับผมทั้งดนตรีทั้งการแสดงแล้วก็งานในวงการอื่นๆก็เรียกว่าทาง GMMTV ก็มีครบวงจรเลยครับใช่ครับ
อย่างเมื่อวานที่ประกาศไปนี่คือในไลน์กลุ่มพวกเราก็แตกแตนกันอยู่เหมือนกันนะ
ก็แตกแตนอยู่ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครรู้มาก่อนมันแบบเป็นอะไรที่แบบเร็วมากๆเลยครับ
อ่าฮะแล้วแฟนๆเข้าไปอ่าน feedback ด้วยนะคะแฟนๆเขาพูดถึงยังไงบ้าง
ก็มีอ่านครับผมก็ดีใจทุกคนก็ดีใจที่ได้ อยู่เพราะว่าบางคนก็แบบว่าอาจจะกลัว ว่าแบบเอ้ยเราหมดสัญญาแล้วเราจะทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่าผมไม่หายหน้าหายตาไปหรอกผมยังอยู่แถวนี้อยู่เหมือนเดิม
แสดงว่าเราติดใจจากที่ไปเล่นซีรีส์มาก็คือเราติดใจแล้ว เราจะเข้าสู่สายการแสดงแล้ว
<laughs> ก็อยู่ที่ทางผู้ใหญ่แล้วกันครับผมว่าจะ ให้ผมทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
เดี๋ยวไลอ้อนปีนี้เขารอแล้วนะรอเจอแล้วนะ
นะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ก่อนเลยนะครับ <laughs>
แสดงว่าณตอนนี้เนาะนอกจากเป็นแบบศิลปินเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วแล้วตอนนี้เราจะได้เห็นเต็มตัวกับมีโอกาสที่จะได้เห็นเต็มตัวกับเรื่องการแสดง
ครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นใช่ครับ
อ่าฮะเราแบบว่าต้องไปฝึกต้องไปเตรียมพร้อมอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นอัน3อย่างที่พี่พูดมาเลยครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรือว่านักกีฬาครับผมก็ต้องฝึกเพิ่มหมดทุกอย่างเลย
อ่าฮะ เราแบบว่าเรามีแบบ แมตช์แข่งขันอะไรที่เราต้องเตรียมไปปีนี้อีกหรือเปล่า
ใช่ครับผมก็สำหรับปลายปีนี้นะครับก็จะมีตอนนี้คินก็อยู่ในช่วงคัดตัวอยู่ครับผมก็จะมีซีเกมครับผมแล้วก็พิเศษสุดๆเลยเพราะว่าปีนี้ประเทศเราเป็นเจ้าภาพนะครับผมก็เลยคิดว่านักกีฬาทุกคนก็จะฟิตร่างกายแล้วก็
อ่า
ฝึกซ้อมกันอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะได้ทำเหรียญทองมาให้ประเทศเรานะครับมีทั้งชายหญิงเลยครับผม
แสดงว่าปีนี้เราก็เตรียมป้ายไฟไปเชียร์คินได้ที่สนาม
ได้ก็มีโอกาสถ้าตอนนี้ก็คัดอยู่ครับผมทั้งผมทั้งน้องสาวผมเลยนะครับผมทั้งคู่เลยนะครับ
อ่าฮะเออแล้วเรื่องเพลงอะคะถ้าสมมติว่าตอนนี้คิดถึงอยากฟังเพลงคินทำยังไงได้บ้าง
<laughs> ถ้าคิดอย่างเงี้ย
เราจะมีมาลงมาไลฟ์อะไรหรือเปล่า
อ่า <laughs> ก็คิดว่า หวังว่าครับผมหวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะครับผมในทางอาจจะแบบมีเพลงมาให้ฟังหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางดนตรีนะครับผมก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับเพราะคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆเหมือนเดิมครับ
อ่าฮะอ่ะฝากแฟนๆหน่อยดีไหมคะบอกว่าให้ติดตามเราเพราะตอนนี้เรามีอีกหลายหน้าที่เลย
<laughs> ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ต้อนรับผมเข้าสู่บ้านหลังใหม่อย่างอบอุ่นนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
อ่ะเพื่อนสนิท MARCkris เขารู้เป็นยังไงบ้างเขารู้ว่าเรา ไปย้ายบ้านอะไรเงี้ย
เขาเร็วเลยเขาเห็นแล้วเขาลง story เร็วเลย
เออ
ใช่เขาเร็วเลยครับก็น่ารักนางรักเพราะเห็นนางแบบว่าไป งานที่สยามก่อนนะพอตเตอร์เขาของทางซีบิสใช่ไหมครับเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เปิดค่ายของทางเวิร์กพอยต์วันนั้นผมไม่ได้ไปแต่น้องมาร์คไปก็แต่ออกจากงานก็ลงของผมต่อ
ก็เรียกว่า the gang ก็คือ
ผมก็แอบไปเห็นใน X นะแบบเฮ้ยเขาบอกคนรอบตัวมาร์คนะแบบดีใจดีมาร์คอยู่แบบน่ารักกับเพื่อนทุกคนเลยก็จริงก็จริงใช่น่ารัก
เหมือนทุกคนพูดจะพูดพอคุยถึงคินก็จะนึกถึงมาร์คด้วยเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีแซวนิดนึงว่าเอ้ยเขาแสดงความยินดีแล้วใช่ไหม
แสดงความยินดีเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนเห็นแล้ว
อ่าโอเคโอเคเนาะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
คินวิดีโอค่ะ